ค่ะอยู่ที่บูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo 2023 ค่ะสำหรับบูธมิตซูบิชิในปีนี้นะคะ เรียกว่ามีรถหลากหลายรุ่นมาจัดแสดงค่ะ และแน่นอนที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นมิตซูบิชิ triton ใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เรียกว่ามาโชว์แสดงครบทุกรุ่น เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ค่ะรักจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาทัวร์บูธมิตซูบิชิค่ะว่าบูธนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างในคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ triton นะคะ ก็เป็นรถบรรทุกนะคะ แบบตัวเตี้ยนะ ตัวนี้เลยค่ะ Triton Mega Cab ตัว Pro นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนี่นะคะ หน้าจอของเขาให้มาแบบ 10 นิ้วใหญ่ ๆ เลยค่ะ แล้วก็รองรับได้ 2 ระบบนะ แล้วก็ตัวถังของเขาค่ะ อย่างที่บอกค่ะ Mega Frame นะคะ โครงสร้างใหญ่แต่ให้น้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์แบบธรรมดานะ แล้วก็มีให้เลือกด้วยเป็นเกียร์ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ auto ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ Mega Cab Pro ค่ะ ขึ้นลงสะดวกค่ะสำหรับ Triton นะคะ ก็บอกเลยเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ อย่างที่บอกค่ะก็ตกแต่งได้หลายสไตล์นะ แบบนี้ก็ในสไตล์แบบออฟโรดนะ ส่วนด้านขวานี่ก็นี่เลยค่ะ สวยนะคะลายสไตล์แบบ racing ค่ะ ปีนี้ค่ะของ Mitsubishi เนี่ยเอาตัว Triton ใหม่ครบมาทุกรุ่นอย่างที่บอกค่ะว่าด้านบนเวทีนะคะ ก็จะเป็นตัว Athlete นะมีการตกแต่งพิเศษ แล้วก็มีความโดดเด่นนะคะ ทั้งในเรื่องของระบบการขับขี่แบบ Select 4 2 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกนะของการขับเคลื่อนที่มีเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ มาต่อกันที่ด้านบริเวณขวามือตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์รอบๆนะคะ นี่เลยแบบตัวขับ 2 แบบนี้นะคะ ตัว 4 ประตู double cab นะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยชุดแต่งแบบพิเศษตรงนี้นะคะ เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว triton ทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ขนส่งนะคะ เป็นรถตู้แช่เย็นนะคะ บรรทุกของหารักษาอุณหภูมิต่างๆ ตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือเป็นอีกหลากหลายธุรกิจนะสำหรับตัว triton นะคะ ที่จะไปต่อยอดทำได้ต่างๆ ไม่ว่าทั้งจะเป็นรถบ้านนะคะ หรือว่าเป็นรถส่งของแบบนี้ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า Triton เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่รถกระบะใช้งานทั่วไปนะ อันนี้นะคะ ร่วมมือกับทาง Carry Boy นะคะ สร้างเป็นรถบ้านเคลื่อนที่แบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะสำหรับตัว Triton นะคะ ดีไซน์ได้น่าใช้แค่ไหนนะคะ นี่เลยโอ้โห ออกแบบแบบได้สวยมากเลยค่ะ เป็นรถบ้านจริงๆเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียตกแต่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัว Triton ที่มาทำเป็นรถบ้านแบบนี้นะคะเรียกว่าแบบแต่ละมุมนะก็มีการใช้งานต่างๆเปิดได้จริงด้วยค่ะโหถ้ามีหนึ่งคันแบบนี้นะคะ ก็ไปเที่ยวได้สบายๆเลยนะสำหรับตัวนี้ค่ะ Triton นะคะทำกับ Carry Boy นะอย่างที่บอกค่ะ Triton ใหม่เนี่ยมาพร้อมโครงสร้างใหม่ที่เรียกว่า Mega Frame ค่ะ แข็งแรงขึ้น body ใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงนี้นี่ที่เขาบอกเลย Mega Frame แชสซีใหม่ตรงนี้นะคะ แข็งแรงแต่ให้น้ำหนักเบานะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบการสะเทือนใหม่ค่ะ เรียกว่ารองรับแรง support การขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาค่ะสำหรับตัว Triton ใหม่นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ที่ชื่อว่า Hyper Power X2 นะคะ นี่เลย 2.4 ลิตรค่ะ Two Stage Turbo Charger นะคะ เห็นแบบนี้ค่ะ 204 แรงม้านะ ที่อยู่ในตัวกระบะ Triton ค่ะหนึ่งเทคโนโลยีของเขาค่ะ ที่เรียกว่า Mitsubishi Connect ค่ะ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันดีๆนะคะ ที่อยู่ในตัวของ Mitsubishi Triton นะคะ ก็สามารถนะคะเช็ครถนะคะว่าอยู่ในสถานะไหนได้นะคะ รวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ในการขับขี่ค่ะสำหรับตัว Mitsubishi Connect ตัวนี้ค่ะมาต่อที่อีกหนึ่งรุ่นกับรถที่เรียกว่าแบบครอบครัวอเนกประสงค์รุ่นนี้เนี่ยคนใช้เยอะเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ Mitsubishi Xpander 3X สำหรับ Xpander เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายนะ ตรงนี้ก็มีอารมณ์แบบว่าแต่งล้อใส่ล้อซิ่งนะคะ มาต่ออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport ตัว Elite Edition นะ ตัวนี้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของระบบขับ 4 นะ แล้วก็ฟังก์ชันที่สวยงามรวมถึงเทคโนโลยีที่อัดเต็มอยู่ในคันนี้นะคะ โดยคันนี้ค่ะตกแต่งค่ะในสไตล์แคมปิ้งแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าใครสายแคมปิ้งนะคะ นี่เลยค่ะ Pajero เขาก็ดีไซน์มาให้ในสไตล์แบบนี้นะคะนี่เรียกว่าพื้นที่รองรับในส่วนของลูกค้านะคะ ก็บ่งบอกเลยใช่ไหมว่ามีคนสนใจเยอะนะคะ แล้วก็พื้นที่รองรับลูกค้าเนี่ยเยอะตามบูธเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Ralliart นะคะ นี่เลยก็มีจำหน่ายของ souvenir ต่างๆนะคะ มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่มของเสื้อต่างๆ accessory ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็มีให้เลือกช็อปเลือกซื้อได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มิตซูบิชิหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mitsubishi Triton Mitsubishi Xpander รวมถึง Mitsubishi Pajero ค่ะ ก็มาชมมาดูคันจริงได้นะคะ ที่บูธ Mitsubishi ที่ในงาน Motor Expo ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะสำหรับเฉพาะบูธ Mitsubishi ภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ ก็พบกับโปรโมชั่นนะคะ ข้อเสนอพิเศษกว่า 120,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถ Mitsubishi Xpander แล้วก็ตัว Mitsubishi Xpander Cross ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีค่ะแคมเปญดอกเบี้ย 0% แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายภายในงานค่ะ ยังไงแล้วนะคะก็มาชมมาดูคันจริง สวยๆ แบบนี้ค่ะที่บูธมิตซูบิชิค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่าสนใจค่ะของบูธมิตซูบิชิค่ะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ ครบทุก segment ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะคะ Mitsubishi Pajero รวมถึง Mitsubishi Xpander ค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะคะ พร้อมแคมเปญพิเศษมากมายภายในงานสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถดีๆสักคันค่ะ ก็มาเยี่ยมชมได้นะคะที่บูธมิตซูบิชิค่ะ งานค่ะมีตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ ยังไงค่ะ ก็มาดูกันได้ค่ะ ที่บูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo 2023 นี้ค่ะ